วันนี้มานำเสนอเมนูคุณพ่อคุณลูกนะคะนำเสนอเมนู หูหมูกับเนื้อหมูหั่นบางลวกจิ้มค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เราจะมาต้มน้ำเดือดๆค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เพื่อไม่ให้มีความคาวค่ะ มันจะออกมาหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มลงไปเลยค่ะ ให้สุกแบบสุดๆเลยนะคะ หมูเนี่ยมันจะได้ปลอดภัยเนาะ ส่วนเมนูเสริมของเด็กๆนะคะ กินเล่นค่ะ ก็คือทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ ด้วยน้ำมันใหม่ๆร้อนๆนะคะ คุณแม่ให้พี่นดีเป็นคนลงมือทำแต่คุณแม่ก็กำกับอยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่าพี่นดีก็พอทำได้แล้วอยู่ป.6 แล้วค่ะ ส่วนน้องนิชาเป็นฝ่ายชิมนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ ถูกใจค่ะ ทอดเสร็จเราก็โรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อความนัวเนี่ยจะอร่อยมากเลยเด็กๆกินกับซอสมะเขือเทศนะคะ และก็น้ำจิ้มของเราเนี่ยค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราจะใส่พริกสดกระเทียมปั่นค่ะ ใส่เกลือแบบนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำตาลใส่ผงนัวน้ำปลาแล้วก็เน้นเปรี้ยวก็คือใส่มะนาวค่ะ ดูจากคุณพ่อชิมแล้วแซ่บแน่นอนค่ะ ยังไงคุณแม่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องขุนเนพี่นดีน้องนิชาด้วยนะคะ